ให้ก่อนนะคะพี่รุ่นนี้จะเป็นชุดเดทนะคะชายอัดพีทให้อย่างดีค่ะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะคะพี่ลูกไม้เนื้อนิ่มเป็นเกรดขายทรงเหมือนเดิมค่ะซับในเนื้อหนาให้อย่างดีนะงานนะคะพี่จะเป็นคอวีแบบนี้นะคะแขนใหญ่ใส่สบายค่ะเนื้อลูกไม้อย่างดีเลยด้านหลังนะคะพี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักได้ซักไม่ต้องรีดนะพี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะชายนะพี่ด้านล่างจะอัดพีทให้อย่างดีค่ะรุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะแนะนำนะพี่อกตั้งแต่สามสิบเอ็ดอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วให้พี่แค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทพอนะคะจากหน้าร้านส่งสามร้อยค่ะถ้ารับสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะพี่ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชมพูค่ะลูกไม้สวยมากๆนะคะพี่ให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเขียวนะคะ นี่นะชายอัดพีทให้อย่างดีนะคะพี่งานสวยมากๆและสีนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีนะพี่เป็นเกรดขายส่งค่ะตัวนี้นะงานสวยมากๆนะคะพี่สีขาวนะคะด้านหลังจะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะ ผ้านะคะพี่มีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกะปินะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะสีดำค่ะงานสวยมากๆพี่ดูเนื้อลูกไม้นะคะเอาไปแค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรมนะคะพี่จะเป็นสีกรมค่ะแล้วสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีฟ้าครามนะคะพี่เราจะเรียกสีฟ้านะตัวนี้จะเป็นสีฟ้าครามค่ะสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะมันจะออกอมม่วงนิดๆนะคะพี่งานสวยมากๆค่ะตัวนี้นะคะและชายไม่ได้ตัดชายตรงนะคะพี่ให้พี่แค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะพี่สีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีชานะคะพี่สีนี้จะเป็นสีชานะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวอยู่ที่สี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะเอาไปแค่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะสีนี้เป็นสีชานะคะ